สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแกะพัสดุกันนะคะ สั่
หาข้าว
งพวงกุญแจมาจากแพรวนะคะ สั่งมาขายนะคะ ทุกคนนี่นะ สั่งมาจากแพรวนะคะ นี่แพรวแพ็คมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าค่ะไปกันเลย นี่นะคะ อันนี้นะ50 บาทนะคะ มาดูกันนะคะว่า 50 บาทของเราคุ้มหรือเปล่านะ อันนี้เราสั่งเป็นกล่องสุ่มพวงกุญแจมาขายนะคะ ทุกคนนี่นะแกะกันดีกว่า คือเราก็ไม่แน่ใจนะว่าราคา 50 บาทที่จ่ายไปเนี่ยมันคุ้มหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่า ไม่รู้นะว่า 50 บาทจะคุ้มหรือเปล่านะจะได้อะไรบ้างนะคะ คือขายกันเองนะพี่น้อง โอเค มาแกะกันได้อะไรเอาลืม เราขี้เกียจแกะแบบนั้นนะคะ แล้วก็เลยจะต้องตัดแบบนี้อยู่นะมาแกะกันได้อะไร ได้อันนี้มาหนึ่งอันค่ะ
โอ้โหดูสติกอีกนะคุ้มทำไมจะไม่คุ้มอ่ะ
ได้อันนี้นะเป็นของแถมเดี๋ยวมาดูของแถมกันนะคะว่าได้อะไร เป็นการ์ดหนึ่งใบนะคะ นี่เนาะ แล้วก็หนังยางรัดผมที่มันอันนี้นะคะ แล้วก็สกอตเทปพวงกุญแจ มีอีกนะ อันนี้เป็นสติกเกอร์2อันนะคะ50 บาทของแถมน่ารักมากนะคะ ได้อันนี้1อัน
ฮะ
เป็นตาลนะคะ พวงกุญแจที่ได้นะคะ ก็ได้เป็นอันนี้ แล้วก็อันนี้ สามารถมาสั่งกันได้นะคะ ราคาเดี๋ยวเราอันนี้ราคาก่อนนะว่ากี่บาทนะคะ
ราคาถ้าจะสั่งเป็นอันเหรอก็
แล้วก็มีของแถมนะคะ
เดี๋ยว
เป็นสติกเกอร์ แล้วก็ของแถมเป็นลิปสติกนะคะ แล้วก็เป็นไม้พาย
ไป
หมดแล้วค่ะ ของก็ประมาณนี้นะคะทุกคนบ๊ายบาย
อย่าลืมไปสั่งซื้อด้วยนะ
นี่นะคะคือของที่ได้ มาทั้งหมดนะคะ นี่เนาะจะประมาณนี้เลยจ้า นี่นะคะทุกคน นี่นะ
ทานด้วยเหรอ
อยากจะสั่งอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะคะ แล้วก็ จะพูดอะไรไหมคะ
ก็จะบอกว่าถ้าอยากจะสั่งนะคะก็สั่งซื้อมาเลยนะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะคะว่า พวงกุญแจพวกแบบเนี้ยมันจะเหลือกี่อันนะคะบ๊ายบายอย่าลืมไปกดไลค์ให้พี่ออยด้วยนะ
ปิดคลิปปิดคลิปปิดกล้อง
ปิด